ตอนนี้เรายังอยู่กันที่เมืองต้าถง และที่พักก็ดีงามมาก ได้ feel โรงเตี๊ยมในหนังจีนโบราณ พอพูดถึงโรงแรมในภาษาจีนก็มีชื่อเรียกโรงแรมหลายคำทีเดียว เริ่มจากคำแรก จิวเตี้ยน คำนี้ใช้ในความหมายของโรงแรมที่มีความหมายทั่วไป 2. หลิวกวน คำนี้หมายถึงโรงแรมที่มีขนาดใหญ่โต ซึ่งตัวอักษรนี้ถ้าอ่านเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นก็จะอ่านว่าเหลียวคัง คำที่ 3 คือหลิวเช่อ คำนี้หมายถึงที่พักที่มีราคาย่อมเยา 4. ปิงกวน คำนี้หมายถึงโรงแรมที่มีขนาดเล็ก และ 5. ฟั่นเตียน คำนี้หมายถึงที่พักที่มีบริการอาหารร่วมด้วย ราชธานีต้าถงเคยเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์เว่ยเหนือ เคยเป็นจุดพักแรมสำหรับผู้เดินทางระหว่างจีนและมองโกเลีย เพื่อจอดอูฐซึ่งเป็นพาหนะในสมัยนั้น พอเข้าสู่ราชวงศ์ชิง ได้ถูกเปลี่ยนชื่อไปเป็นปิงเชิง ซึ่งมีความหมายว่าปราสาทบนที่ราบ ปัจจุบันต้าถงอยู่ในมณฑลชันซี ใกล้กับอินเนอร์มองโกเลีย อยู่ที่ความสูง 1,040 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล จึงมีอากาศเย็นโดยเฉพาะตอนกลางคืน แม้ตอนนี้จะเป็นช่วงสงกรานต์ก็ตาม เมืองเก่าตรงนี้ไม่ใช่อาคารที่หลงเหลือมาแต่เดิม แต่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่เมื่อ 15 ปีที่แล้ว เพื่อฟื้นฟูสถาปัตยกรรมสมัยหมิงให้กลับมาชีวิตอีกครั้งหนึ่ง อาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองต้าถงก็คือเต้าเซียวเมียน ซึ่งเป็นการนำแป้งที่อัดเป็นทรงกระบอกมาหั่นด้วยมีดสดๆให้เป็นชิ้นๆ เส้นที่ออกมาก็จะมีความอวบอ้วนเหมือนเส้นพาสต้า เส้นที่สดใหม่ผสมผสานกับพริกที่จัดจ้านทำให้มีรสชาติที่โดดเด่น ที่พักแห่งนี้มีชื่อว่าปีป้าโลเตียน ปีป้าก็เป็นชื่อเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง และโลเตียนก็หมายถึงโรงแรมแบบดั้งเดิม ซึ่งที่นี่อยู่ในใจกลางราชธานีเก่า โรงแรมแห่งนี้ไม่ได้มีดีเพียงสถาปัตยกรรมคลาสสิก แต่ยังเสิร์ฟอาหารเช้า ซึ่งเลิศรสและเสิร์ฟไม่อั้น คราวนี้จะออกไปสำรวจราชธานีเก่าในยามเช้า บริเวณนี้เป็นจัตุรัสกลางเมืองเก่า พอได้แสงแดดเต็มๆ สถาปัตยกรรมก็ให้ feeling อีกแบบหนึ่ง ลานนี้เห็นได้ว่ามีผู้สูงอายุออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันอย่างแข็งขัน ทางทิศตะวันตกของราชธานีเก่ามีวัดในตำนานแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าหัวหยานซื่อ ซึ่งมีความหมายว่าการนำดอกไม้ชนิดต่างๆมารวบรวมไว้เป็นพวงมาลัย เนื่องจากหัวหยานคือนิกายหนึ่ง ซึ่งมีการนำพระสูตรหลายพระสูตรมารวบรวมเข้าไว้ด้วยกัน โดยพระสูตรนี้มีชื่อเป็นภาษาบาลีสันสกฤตว่า อวตังสกสูตร วัดหัวหยานนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยเลี้ยวในปี 1038 แต่ได้ถูกทำลายและได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นช่วงสงครามเลี้ยวกับจิน และช่วงสมัยสงครามกับทางมองโกเลีย อารามแห่งนี้เคยมีกุฏิและห้องหับต่างๆจำนวน100 ห้อง แต่อัคคีภัยครั้งใหญ่สมัยราชวงศ์ชิง ได้ทำให้สูญหายไปเกือบทั้งหมด ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงมหาวีรวิหารและหอไตรเพียงเท่านั้น ที่มหาวีรวิหารมีประดิษฐานพระพุทธ5พระองค์ ตามคติในนิกายมหายานและนิกายวชิรยาน ในภาษาบาลีสันสกฤตจะเรียกว่าปัญจตถาคต ซึ่งก็หมายถึงพระพุทธและพระโพธิสัตว์รวมกันเป็น5พระองค์ ส่วนในภาษาจีนจะเรียกว่า หูจื้อยู่ไลก็หมายถึงพระยูไลจำนวน5พระองค์ ซึ่งประกอบไปด้วยตรงกลางคือ พระมหาไวโรจนะ นั่นก็คือพระพุทธสมณโคดมนั่นเอง ทางทิศตะวันตกก็จะเป็นพระอามิตาภะซึ่งประทับอยู่ในแดนสุขาวดี ที่เรามักจะได้ยินในหนังจีนบ่อยๆ เมื่อหลวงจีนมักจะเอ่ยชื่อว่าอามิตาพุทธ ทางทิศเหนือก็จะเป็นพระอโมฆสิทธิ์ พระโพธิสัตว์แห่งความสำเร็จ ทางทิศตะวันออกคือพระอโศกพยา พระโพธิสัตว์แห่งสัจจะ ส่วนทางทิศใต้ก็คือพระรัตนสัมภวา พระโพธิสัตว์แห่งความเสมอภาค อีกอาคารหนึ่งที่สำคัญไม่ย่อหย่อนไปกว่ากันก็คือหอไตร ซึ่งประดิษฐานประติมากรรมต่างๆ ได้แก่ พระศรีศากยมุนี พระศรีอริยเมตไตร ตลอดจน พระโพธิสัตว์กวนอิม และพระโพธิสัตว์อื่นๆ ตามคติมหายาน นอกจากนี้หอไตรแห่งนี้ยังเป็นหอสมุดเพื่อบรรจุคัมภีร์ในนิกายหัวหยาน ซึ่งมีพระสูตรต่างๆจำนวนมากมาย ปรัชญาของนิกายอวตังสกสูตรนี้ก็คือ ทุกอย่างในจักรวาลมีสัมพันธภาพระหว่างกัน รวมถึงอดีตและอนาคตก็เกี่ยวเนื่องกันเป็นทอดๆ และยังมองว่าทั้งจักรวาลจะกลับไปสู่ความเป็นพุทธะที่สูงสุด คล้ายกับคติฮินดูที่มองว่าอาตมันหรือวิญญาณแห่งแต่ละดวงนั้น สุดท้ายก็ต้องกลับคืนสู่ปรมาตมัน ซึ่งก็คือดวงจิตอันสูงสุดของพระเป็นเจ้า โลตัสสุทราหรือสัจธรรมบุณฑริกสูตร ก็คือนิกายย่อยนิกายหนึ่งในอวตังสกสูตร ซึ่งมีแนวคิดว่าทุกคนมีความเป็นพุทธภาวะอยู่ภายใน เพื่อรอให้ถูกปลุกขึ้นมา ให้ตื่นรู้อย่างฉับพลัน จนเกิดเป็นสติและสมาธิอย่างสมบูรณ์ ซึ่งนี่ก็คือพื้นฐานที่ปูทางไปสู่ลัทธิเซน บุคคลธรรมดาสามารถมุ่งสู่ความเป็นพระโพธิสัตว์ได้ และสามารถบรรลุพุทธิภาวะได้ในที่สุด เมื่อผ่านการเจียระไนอย่างถูกต้องและบริสุทธิ์ ในจีนบาริสต้าได้กลายเป็น robot ไปแล้ว ก็คล้ายๆกับเต่าบินของเรา แต่ที่นี่สเกลใหญ่กว่ามาก และเผยให้เห็น process ข้างในด้วย เมืองต้าถงนี้เป็นเมืองขนาดเล็ก ที่มีลานกว้างกลางเมืองเก่า ซึ่งไม่มีรถมาวิ่งในนี้ เปิดโอกาสให้ผู้คนทั่วไปโดยเฉพาะผู้สูงอายุได้เข้ามาทำกิจกรรมกลางแจ้งกัน หากในไทยมีสถานที่แบบนี้บ้างก็คงจะดี เมืองต้าถงนี้นับว่ายังใหม่สำหรับการท่องเที่ยว เพราะไม่ค่อยเห็นมีชาวต่างชาติมากเท่าใดนัก เนื่องจากในอดีตเขตนี้เคยเป็นเมืองถ่านหินมาก่อน ฉะนั้นผู้คนจึงยังบริสุทธิ์สดใส และตื่นเต้นที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ เมื่อมาเยี่ยมชมบ้านของตนเอง ใน episode ต่อไป เราจะไปต่อกันที่เมืองเฉิงเต๋อมณฑลเหอเป่ย ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง